ความต่างของเกม Open World ที่ดีกับเกม Open World ที่แย่เนี่ยมันต่างกันราวฟ้ากับดินเลย เพราะเกมเปิดโลกกว้างมักจะมีโลกที่ใหญ่มาก และมีช่องโหว่ให้กับข้อผิดพลาดที่สามารถเกิดขึ้นได้ซะเยอะเลย ถ้าเกมมันจะคว่ำมันจะคว่ำซะแรงเลยอะดิ แต่ถ้ามันจะดีแล้วก็ โอ้ มันจะกลายเป็นประสบการณ์ที่พาผู้เล่นเข้าไปอยู่ในอีกโลกหนึ่ง แล้วก็ลืมทุกอย่างเพราะว่าคุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้แหละ เป็นประสบการณ์ที่มีแต่เกม Open World ที่จะให้ได้ การ teleport ผู้เล่นเข้าไปอยู่ในอีกโลกหนึ่ง เกม Open World เกมหนึ่งเนี่ยมันเลยสร้างขึ้นมายากมากเลย แต่รู้ไหมอะไรสร้างยากกว่าเกม Open World ที่ดียังไงล่ะ เกม Open World หรือว่าเกมเปิดโลกกว้างเนี่ยมันฟังดูดีมันฟังดูน่าสนใจ แต่เป็นแนวเกมที่มีปัญหาเยอะแยะเลยในการสร้างขึ้นมา อย่างเช่นความรู้สึกหนักใจหรือหลงทางของผู้เล่นเพราะเกมมันกว้างใหญ่มากจนผู้เล่นไม่รู้จะทำอะไรก่อนดี หลายคนก็จะเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยเลิกเล่นเกมนั้นดีกว่า หรือปัญหาของการเจออะไรซ้ำแล้วซ้ำอีกเอาพวก monster ตัวเดิมๆมาให้สู้ซ้ำอีกแล้วหรือการเอาไอเดียมารีไซเคิลใช้แล้วใช้อีก ปัญหาของการเล่าเรื่องที่ไม่เข้ากับกิจกรรมของผู้เล่น ในขณะที่ลูกสาวผมกำลังถูกตามล่าด้วยกลุ่มตัวร้าย แล้วผมดันมานั่งเล่นไพ่อยู่ทำไมกันล่ะเนี่ยปัญหาความว่างเปล่าในโลกเกม ถึงแม้ว่าจะเป็นโลกที่กว้างใหญ่แต่ก็ไม่มีชีวิตชีวาเลย ปัญหาของระดับความยาก ถ้าผมบังเอิญเดินไปในโซนที่มันยากกว่าก่อนทำให้ตัวละครผมเลเวลสูงขึ้นได้ไอเทมดีๆมา แล้วพอกลับไปในโซนที่ง่ายกว่าแล้วก็รู้สึกว่าหลับตาเล่นก็ยังได้ นี่แหละปัญหาที่ผมมักจะเจอเวลาที่ไปเล่นเกมแนว Open World งั้นเอาเป็นว่าเรามาแก้ปัญหาพวกนี้กันดีกว่า เริ่มจากปัญหานี้เลย pacing ก็คือการเว้นจังหวะในวิดีโอเกมนั่นเอง มีเกม Open World อยู่หลายเกมเลยที่เวลาไปเล่นมันให้ความรู้สึกว่าจังหวะของเกมเนี่ยมันชวนหลับจริงๆ ต่างจากเกมอีกแนวหนึ่งที่ตรงกันข้ามกับเกม Open World เลย คือเกมแนว Linear ที่ให้ผู้เล่นเดินทางไปในเส้นตรงแทนที่จะเดินทางไปไหนก็ได้เหมือนเกมเปิดโลกกว้าง อย่าง BioShock Resident Evil The Last of Us Uncharted God of War Dark Souls นี่แหละเกมแนว Linear ที่ให้ผู้เล่นเดินไปในทิศทางเดียว เพราะงั้นแหละผู้พัฒนาเกมเลยสามารถควบคุม pacing หรือว่าจังหวะของการเล่นเกม ให้กับเกมแนวนี้ได้ลงตัวมากกว่าเกมแนว Open World เยอะเลย อย่างการต่อสู้ใน God of War ที่กำลังต่อสู้อย่างมันสะใจอยู่เลย แทนที่จะยืดช่วงนี้ของเกมให้มันยาวไปอีก เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เล่นรู้สึกเหนื่อยจากการตั้งใจต่อสู้ การต่อสู้ก็จะจบลงและให้คุณไปทำ puzzle แก้ปริศนาในการเดินทางไปในช่วงอื่นของ map แทน นี่แหละเกมก็ได้เข้าสู่อีกช่วงหนึ่งแล้ว ให้ผู้เล่นได้เปลี่ยนวิธีการเล่นจะได้ไม่เบื่อ แต่ก่อนที่ผู้เล่นจะเบื่อกับการทำ puzzle ระหว่างการเดินทางเนี่ยรู้ตัวอีกทีเกมก็ได้กลายเป็น cutscene และให้ผู้เล่นไปเข้าถึงเนื้อเรื่องของเกม ก่อนที่จะวนกลับไปถึงการต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง นี่แหละ pacing ของเกม God of War เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นอย่างต่อเนื่องจนผู้เล่นรู้สึกเบื่อไม่ทันเลย จังหวะเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้ผู้เล่นมีความสนใจในเกมอย่างต่อเนื่องได้ ก็เพราะอย่างนี้แหละเวลาที่ผมไปเล่นเกมแนว linear จะสามารถเล่นตั้งแต่เริ่มยันจบได้อย่างลื่นมากเลย เพราะเกมไม่เคยมีจังหวะไหนที่จะปล่อยให้สมาธิของผมมันจางหายไป แต่พอย้อนกลับมาที่เกม Open World ที่ผู้พัฒนาเกมไม่สามารถควบคุมจังหวะของเกมได้อย่างนั้นล่ะ อาจทำให้เกมมีความรู้สึกว่าช้าลงไปมาก และทำให้ผู้เล่นมีส่วนร่วมน้อยลงไปโดยรวม งั้นจะทำยังไงกันดีให้เกม Open World เนี่ยมันสามารถรักษาสมาธิของผู้เล่นไว้ได้ล่ะหนึ่งเทคนิคที่ผู้พัฒนาเกมใช้กันและผมคิดว่าเจ๋งดีแฮะ คือที่เรียกกันว่ากฎ สามสิบ วินาที เป็นการออกแบบที่แนะนำให้ผู้เล่นจะต้องคอยเจออะไรที่น่าสนใจภายในเวลาทุก สามสิบ วินาทีในระหว่างการเดินทางผ่านในโลกของเกม ไม่ว่าจะเป็นการเจอภารกิจระหว่างทางเผชิญหน้ากับศัตรูเจอสิ่งของที่ซ่อนอยู่ หรือแม้แต่ความหลากหลายของภาพ อย่างการเปลี่ยนแปลงในภูมิทัศน์ สถานที่ที่สำคัญที่น่าสนใจ หรือการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมที่สามารถกระตุ้นการมองเห็นของผู้เล่นได้ เป้าหมายคือการทำให้ผู้เล่นคอยมีส่วนร่วมอยู่ในเกม จะได้ไม่เบื่อกันในระหว่างการเดินทางสำรวจโลกที่กว้างใหญ่กันไงล่ะ ทุกช่วงของเกมเนี่ยก็เลยต้องมีอะไรมาคอยดึงดูดความสนใจของผู้เล่นอยู่เสมอ อย่าง Witcher สาม ผู้พัฒนาเกมนี้ก็ได้ออกมาบอกกันว่าเขาก็ได้ใช้กฎ สามสิบ วิในการออกแบบนี่แหละ ในระหว่างการเดินทางในเกมนี้โดยม้า ภายในเวลาทุกประมาณ สามสิบ วิเนี่ยจะไปเจออะไรที่น่าสนใจ ตั้งแต่อะไรเล็กน้อยอย่างฝูงกวาง พวกตัวละคร เอ็น พี ซี ที่กำลังเดินใช้ชีวิตกันอยู่ หรือว่าศัตรูที่คุณสามารถไปโจมตีได้ ลองไปเดินในเกม Elden Ring ดูสิฮะ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปในทิศไหนของเกม ภายในเวลาประมาณ สี่สิบ วินาทีเนี่ย ก็จะเจออะไรที่ทำให้คุณบอกว่าว้าวนั่นอะไรอ่ะ ขอไปดูหน่อย จะต้องมีอะไรมาเตะตาผมในระหว่างการเดินทางในเกมนี้อยู่ทุกช่วงเลย ถ้าพูดถึงเกม Open World เพื่อนๆมีเกมแนวนี้ที่ชอบบ้างไหมมีอยู่เกมหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าทุกคนคงจะเคยได้ยินชื่อมาบ้าง เป็นเกมที่กำลังมีอัปเดตใหม่อยู่พอดีเลย Genshin Impact นี่แหละ ตอนนี้มีอัปเดตใหม่แสงรุ้งที่ถูกลิขิตให้มอดไหม้ที่มาพร้อมกับตัวละครใหม่อีกด้วย เขามีชื่อว่าเซโลเนน เป็นตัวละคร ห้า ดาวธาตุหิน เป็นที่รู้จักในฐานะช่างสลักในนามของนานัสคายัน เชี่ยวชาญในการหาความสมดุล ระหว่างภาระงานที่หนักอึ้งและชีวิตที่สะดวกสบายโหผมเองก็อยากจะเชี่ยวชาญเรื่องนี้บ้างจัง แน่นอนครับ เพื่อต้อนรับการมาถึงของตัวละครใหม่ เราก็ต้องตามหาเธอในตู้กาชา ที่จุดเด่นในครั้งนี้คือทั้งเซโลนินที่เป็น ห้า ดาว แล้วก็ตัวละคร rerun ที่มีชื่อว่าชิโอริเป็น ห้า ดาวเหมือนกัน โอ้แล้วตอนนี้ Genshin Impact เนี่ยก็ครบรอบ สี่ ปีด้วย เลยต้องฉลองสักหน่อยแหละ ด้วยเพลงธีมครบรอบ สี่ ปีที่เพิ่งจะออกมา Passing Memories ใครที่เคยเล่น Genshin Impact เนี่ยเพลงนี้จะพาคุณย้อนเวลากลับไป เป็นเพลงที่พอฟังแล้วก็รู้สึกอบอุ่น ผมแนะนำให้ไปลองฟังกันดู ใครสนใจอยากเล่น Genshin Impact เนี่ยก็สามารถไปกดดาวน์โหลดมาจากใต้คลิปได้เลย ผมขอแนะนำให้ไปลองเล่นบน พี ซี นะ จะเป็นประสบการณ์ของ Genshin ที่เต็มที่ที่สุด แต่ถ้าใครกำลังคอมเต็มเนี่ยหรือกลัวว่าจะหนักเครื่องเกินไป ตอนนี้ Genshin Impact Cloud ก็เปิดตัวในไทยแล้ว จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้และสนุกกับเกมให้เต็มที่ไปเลยนะครับ หรือว่าอีกหนึ่งอย่างที่จะสามารถช่วยเรื่องจังหวะของเกมให้กับเกม Open World ได้ พวกเราเรียกกันว่า Traversal Traversal คืออะไร เป็นวิธีที่ผู้เล่นจะใช้ในการควบคุมตัวละครของเขาในการเดินทางจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งของโลก การเดินทางในเกม Open World อาจจะเป็นจุดที่สามารถทำลายจังหวะของเกมได้ ถ้าทำมาไม่ดีนะ มันจะทำให้การสำรวจน่าเบื่อ รู้สึกกินเวลา อย่างการขี่ม้าในเกม Open World ที่ยาวเป็นร้อยชั่วโมง อาจจะทำให้ผู้เล่นหลับสบายได้เลย เพราะว่าเกม Open World มีโลกที่กว้างใหญ่ จากจุดภารกิจหนึ่งไปสู่อีกภารกิจหนึ่งก็จะมีช่องว่างให้กับการเดินทางอยู่ แต่ถ้าสามารถทำให้ช่วงการเดินทางมันสนุกขึ้นมาได้ ก็อาจจะกลายเป็นสิ่งที่ผู้เล่นตั้งตารอในระหว่างการเล่นเลย เช่น Traversal ในเกมอย่าง Just Cause ที่มีทั้ง Grappling Hook Wingsuit แล้วก็ Parachute ในการเคลื่อนไหวของตัวละครทำให้การเดินทางในเกมนี้กลายเป็นจุดเด่นของเกมเลย หรือเกมแบบ Infamous Second Son ที่ให้เราเดินทางด้วยพลังวิเศษ Dying Light สอง ที่มีการ parkour ที่สนุกมากเลย ระบบการปีนป่ายในเกมนี้ถูกใจผมจริงๆ หรือแน่นอน Spider-Man หลังจากที่ทำภารกิจหนึ่งเสร็จแล้ว ผมก็ตั้งตารอไปทำภารกิจต่อไปอยู่เสมอ อ่าไม่ใช่เพราะผมอยากจะไปต่อสู้กับตัวร้ายแล้วช่วยคนนะ แต่เพราะระหว่างทางไปในที่ต่อไป ผมสามารถควบคุมพีเตอร์พาร์เกอร์ได้คล่องแคล่วมาก การเดินทางในเกมนี่แหละ มันจริงๆ ไปแกว่งใยแมงมุมในการเดินทางในเมืองนิวยอร์กวิ่งตัวไปมาตีลังกากลางอากาศ วิ่งตามตึกโหนตัวกลิ้งตัวม้วนตัวทุกอย่างอ่ะเป็น traversal ในวิดีโอเกมที่ทำให้ผมรู้สึกเท่ชะมัด ไม่ว่าผมจะต้องไปไกลแค่ไหนในเกมนี้ก็เบื่อไม่ลงจริง ๆ แล้วก็เกม Sunset Overdrive เป็นเกมที่แน่นอน คุณยังไม่ได้เล่น ถึงแม้ว่าผมจะแนะนำเกมนี้บนช่องผมไป สิบ รอบแล้ว ไม่เอาหน่าทุกคนมาเล่นเกมนี้สักทีสิ การเดินทางในเกมนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะรู้สึกเบื่อขึ้นมา ทุกสิ่งในโลกของเกมนี้จะช่วยให้คุณเคลื่อนไหวได้ลื่นมากเลย ตัวละครคุณสามารถกระโดดเด้งได้แทบทุกอย่าง ไปไต่รางได้แทบทุกที่ ไปวิ่งบนกำแพงไปปีนป่ายตึก ถ้าจะพูดถึง traversal นี่แหละการเดินทางในวิดีโอเกมที่สุดยอดมาก เป็นการทำให้ pacing หรือว่าจังหวะของเกม Open World มันกระชับขึ้นเยอะเลย อีกปัญหาของเกม Open World หลายๆเกมที่ผมเล่นมาเนี่ยคือการทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าเขาขาดอิสรภาพ จุดเด่นของเกม Open World เนี่ยคือการให้อิสระผู้เล่นในการสำรวจโลกที่กว้างใหญ่ ไม่งั้นจะเป็นเกม Open World ไปทำไมล่ะ แต่บางเกมเนี่ยดันมีการนำทางให้กับผู้เล่นมากเกินไป อย่างบางเกม Open World ที่จะบอกคุณเป๊ะเลย ว่าจะต้องเดินไปจุดไหนของโลก จะนำทางผู้เล่นจนเขารู้สึกว่าไม่มีอิสระเหลือแล้ว หรือการ spoil สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเมื่อไปถึงแล้ว แทนที่จะให้ผู้เล่นไปค้นพบด้วยตัวของเขาเอง ปัญหาเรื่องอิสระเนี่ยเป็นอะไรที่แก้ยากอยู่ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสมดุลระหว่างการแนะนำวิธีเล่นให้กับผู้เล่น จะได้ไม่รู้สึกว่าหลงอยู่ในเกม ไปกับการปล่อยมือให้ผู้เล่นได้รู้สึกว่าเขาสามารถเลือกเล่นในแบบของเขาเองได้ ในเกม Zelda Breath of the Wild เนี่ยจะมีหอคอยขนาดใหญ่ที่พวกเขาใช้ในการนำทางผู้เล่นไปในที่ต่อไป แต่ผู้พัฒนาเกมก็ได้ค้นพบว่าผู้เล่นเนี่ยจะเดินจากหอคอยหนึ่งไปอีกหอคอยหนึ่งในเส้นตรง ซึ่งแน่นอนพวกเขาไม่ได้ตั้งใจให้ผู้เล่นทำอย่างนั้นเลย ผู้พัฒนาก็เลยหาวิธีแก้ ไม่ให้ผู้เล่นไปเดินตามหอคอยเป็นเส้นตรงไปเรื่อยๆ เพราะมันจะทำให้รู้สึกว่าไม่มีอิสระในเกม พวกเขาเลยสร้างสถานที่ที่น่าสนใจออกมาหลายรูปแบบ แล้วก็เอาไปวางกระจายกันให้ทั่ว map พอเป็นอย่างนี้แล้วผู้เล่นก็จะคอยเดินทางไปในทิศทางที่หลากหลายมากขึ้น แล้วรู้ตัวอีกทีในที่สุดผู้เล่นก็จะไปเจอหอคอยพวกนี้ เพราะว่าผู้พัฒนาได้เลือกวางแต่ละสถานที่ให้คอยดึงดูดผู้เล่นไปในส่วนของโลกที่เขาต้องการ ก็คือหอคอยนั่นเอง อีกหนึ่งปัญหาที่ผู้เล่นเจอกันในเวลาที่เล่นเกม Open World เนี่ยคือความรู้สึกหนักใจ ในเมื่อเกมแนว Open World เป็นเกมที่มีโลกใหญ่มากเลย ก็อาจทำให้ผู้เล่นกลัวได้กับการตัดสินใจที่เยอะเกินไป ในเกม Elden Ring จะมี map อยู่ แต่ว่าคุณจะไม่สามารถเห็นทั้ง map ได้เลย แต่ต้องไปออกตามหาชิ้นส่วนของแผนที่ด้วยตัวเอง ซึ่งจะเปิดเพียงแค่บางส่วนของ map ในพื้นที่ที่คุณกำลังยืนอยู่แล้วเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้บอกข้อมูลหรือว่า quest ทุกอย่างที่อยู่ในโซนนั้นด้วย แทนที่จะมี list ยาวเป็นกองเลยว่าผู้เล่นต้องไปทำอะไรที่ไหนบ้าง ที่อาจทำให้ผู้เล่นอย่างผมรู้สึกว่าข้อมูลมันล้นเกินไป แต่ด้วยการออกแบบของ Elden Ring เนี่ยคุณไม่ต้องไปคิดมากว่าจะต้องทำอะไรบ้างในอนาคต แต่ให้โฟกัสอยู่ที่ปัจจุบันและรอบตัวของผู้เล่น เอาสมาธิไปอยู่ที่สิ่งแวดล้อมว่าการสำรวจของเราเนี่ยจะเจออะไรบ้าง หรือการซ่อนพื้นที่ที่น่าสนใจที่เต็มไปด้วยกิจกรรมเนี่ยไปแอบไว้ใต้ดิน ซ่อนเอาไว้ในถ้ำแอบไว้อยู่หลังประตูที่คุณจะต้องหากุญแจมาเปิดให้ได้ก่อน หรือว่าซ่อนไว้อยู่หลังภูเขา บังคับให้ผู้เล่นต้องเดินอ้อมไปหรือว่าปีนขึ้นไปก่อนถึงจะรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างหลัง เป็นการแอบเป้าหมายของผู้เล่นในอนาคต แล้วค่อยๆเปิดเผยหลังจากที่ผู้เล่นได้สำรวจพื้นที่มากขึ้นแล้ว ให้พวกเราไปทำเพียงแค่ภารกิจที่อยู่ตรงหน้าก็พอแล้วแหละ นอกจากว่านี่จะเป็นการปกป้องผู้เล่นจากความรู้สึกหนักใจแล้วเนี่ยยังเป็นการให้ความหมายในการสำรวจของเกมด้วย ขอร้องละวิดีโอเกมอย่าให้ข้อมูลผมเยอะจนล้น ไม่ต้องจูงมือผมก็ได้ จะได้ไปค้นพบอะไรด้วยตัวเอง แล้วก็เกิดความเซอร์ไพรส์ขึ้นมา เป็นเหมือนกับการทิ้งปริศนาไว้ให้ผู้เล่นสงสัย จะได้มีแรงบันดาลใจในการเล่นเกมและสำรวจต่อไป แต่ปัญหาต่อไปก็มาถึงระดับความยากของเกม หากคุณสามารถไปทุกที่ที่คุณต้องการได้ นั่นหมายความว่าจะมีโอกาสสูงที่คุณจะตกไปอยู่ในพื้นที่ที่ตัวละครของคุณไม่พร้อม เลเวลต่ำกว่า ไอเทมไม่ดีพอ เกราะก็ไม่ไหว ยังไงก็โดนเละแน่ หรือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณเลเวลเกินสำหรับโซนล่ะ บางทีคุณอาจไปโซนที่ยากกว่าก่อนหน้านี้แล้ว แล้วมาตอนนี้เมื่อคุณอยู่ในโซนที่ง่ายกว่า เพียงแค่เดินผ่านพื้นที่ก็จัดการ monster ได้หมด หลับตาเล่นก็ยังได้ งั้นนี่แหละคือวิธีแก้ Elden Ring มีโครงสร้างคล้ายกับ Zelda โดยมีจุดน่าสนใจมากมายกระจายอยู่ทั่ว map เต็มไปด้วยสถานที่ที่ผู้เล่นสามารถไปสำรวจกันได้ทุกทิศทางทำให้รู้สึกเหมือนเป็นประสบการณ์โลกเปิดอย่างแท้จริง เมื่อคุณเจอบอสที่ยากเกินไป คุณสามารถหยุดหยิบแผนที่ขึ้นมา แล้วก็ปัก marker ไว้ ไปที่อื่นก่อนแล้วกลับมาใหม่ที่หลัง เวลาที่คุณเลเวลสูงขึ้นมีไอเทมที่ดีกว่านี้ แต่ยังไงก็ตามก็ยังมีคำแนะนำให้กับผู้เล่นอีกด้วย อย่างเช่นแสงจาก Site of Grace จะฉายไปในทิศทางที่เกมแนะนำให้ผู้เล่นเดินทางต่อไป ไม่ได้เป็นการจูงมือผู้เล่นอย่างชัดเจน เป็นเพียงคำใบ้เล็กๆ ให้ผู้เล่นไปเดินสำรวจในพื้นที่ที่มีระดับความยากเหมาะกับเขาทำให้ประสบการณ์ความยากของเกมนี้มันค่อยๆไต่ขึ้นไปให้สูงขึ้นแทนที่ความยากจะพุ่งสูงมากเกินไปหรือว่าต่ำเกินไปทีเดียวเลย แต่ยังไงก็ตามเกมนี้ก็ยังยากเกินไปอยู่ดี ผมก็ยังโดนเหยียบเละเหมือนเดิมต่อให้เดินตามแสงไปก็ตาม ปัญหาต่อไปโลกที่ว่างเปล่า เมื่อเกม Open World มีขนาดใหญ่ แต่ก็รู้สึกว่างเปล่าอยู่ดี พอไปเล่นเกมพวกนี้แล้วก็รู้สึกได้ถึงความเหงา เพราะโลกของเกมไม่มีชีวิตชีวา แต่ในขณะเดียวกันเกม Open World ที่สามารถทำให้เกมมีชีวิตขึ้นมาได้ จะพาผู้เล่นเข้าไปอยู่ในโลกนั้น แล้วก็ได้บรรยากาศว่าที่นี่มีอยู่จริง ถ้าเป็นเกม Open World ดีๆนะ จะทำให้ผมรู้สึกว่าต่อให้ผมไม่ได้เล่นเกมนี้อยู่ โลกของเกมนี้ก็ยังดำเนินต่อไป เหมือนกับว่าโลกนี้เป็นสถานที่จริง แล้วเกม Open World จะทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะ มีอยู่หลายวิธีเลย อย่างเช่นการเล่าเรื่องผ่านสิ่งแวดล้อม เกม Witcher สาม เนี่ยเซียนเรื่องนี้มากเลย ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เคยเห็นสงครามที่กำลังเกิดขึ้นในโลกของ The Witcher แต่การเดินทางไปในโลกของเกมนี้เนี่ยจะมีการเล่าเรื่องผ่านสิ่งแวดล้อม ให้เราได้เห็นผลลัพธ์ของสงครามในแต่ละพื้นที่ ไม่จำเป็นต้องเห็นกองทัพยืนตีกันอยู่ แต่คุณก็สามารถดูออกได้ว่าที่นี่เคยมีการต่อสู้เกิดขึ้น รายละเอียดอย่างซากศพ อาวุธของพวกทหารแล้วก็เปลวไฟที่เกิดขึ้นจากการสู้รบ เป็นเทคนิคการเล่าเรื่องผ่านสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เกม Open World เนี่ยให้บรรยากาศกับผู้เล่นว่าที่นี่มีคนใช้ชีวิตกันอยู่จริง ถึงแม้ว่าคุณจะไม่อยู่แต่ที่นี่ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้น อีกวิธีในการสร้างโลกให้มีชีวิตชีวาขึ้นมา คือการใช้ Side Quest เป็น Quest เสริมที่ให้ผู้เล่นไปทำกันตามโลก อย่างในเกม Like a Dragon Infinite Wealth ที่เต็มไปด้วย Side Quest และมินิเกม เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้เล่นในการโต้ตอบกับโลก แทนที่จะเป็นเพียงแค่โลกที่คุณสามารถเดินไปมาแล้วก็ดูอย่างเดียว ด้วย Side Quest ของเกมนี้จะให้คุณสามารถมีส่วนร่วมกับโลกของเกมได้อย่างแท้จริง เช่น การเล่นเกมภายในเกมนี้ ไม่เอาน่าอะไรจะทำให้โลกของเกมมีชีวิตชีวาได้มากกว่าการเข้าไปเล่นเกมในวิดีโอเกมนั้นอีกทีหนึ่งล่ะครับ มินิเกมส่งของ คาราโอเกะ กอล์ฟทำข้อสอบให้รู้สึกเหมือนกับว่านี่แหละชีวิตจริง แต่อาจจะต่างกันตรงที่ข้อสอบในเกมสนุกกว่า ตรงตีเบสบอล มินิเกมที่ให้เราไปออกตามล่าถ่ายภาพผู้ชายคนนี้ที่บ้าไปแล้วตามโลก ไปสร้างบ้านของเราเองไปตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ รู้อะไรไหม ไปสร้างเกาะส่วนตัวให้เป็นของเราเองกันเลยดีกว่า หรือจะไปเล่นแอปหาคู่ในเกมนี้ เอาเป็นว่าถ้าเกมนี้ไม่ใช่เกมที่มีชีวิตชีวา ก็ไม่รู้แล้วว่าเกมไหนจะมี เป็นโลกที่เต็มไปด้วยกิจกรรม ไม่ใช่แค่โลกที่ให้คุณไปยืนดูเฉยๆ หรืออีกวิธีคือการมอบตัวเลือกที่สำคัญให้กับผู้เล่นที่จะเปลี่ยนโลกของเกมไปเลย หนึ่งใน quest แรกๆเลยของเกม The Outer Worlds เนี่ย เกมได้ให้ภารกิจผมว่าจะเลือกส่งไฟฟ้าไปให้กับหมู่บ้าน Edgewater ที่มีคนอาศัยอยู่เยอะเลย หรือว่าจะเอาไฟไปให้กลุ่มคนอีกหนึ่งกลุ่มที่อยู่นอกหมู่บ้าน ที่พวกเขาก็กำลังอาศัยอยู่อย่างสงบสุขเหมือนกัน ถ้าผมเลือกที่จะส่งไฟฟ้าไปให้กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งก็คงจะอยู่ไม่รอดกันแน่ๆ เลยเป็น quest ที่หนักใจผมชะมัด แต่ผลลัพธ์ของตัวเลือกนี้จะเปลี่ยนโลกของเกมไปเลย ใครจะรอดใครจะตาย คนกลุ่มไหนจะกลายเป็นเพื่อน คนกลุ่มไหนจะกลายเป็นศัตรู เป็นการทำให้เกม The Outer Worlds มีชีวิตชีวามากเลย การที่โลกของเกมสามารถตอบสนองการกระทำของผู้เล่นได้ทำให้ผมรู้สึกว่ามีตัวตนอยู่ที่นี่จริงๆ เพื่อนๆครับ ผมรู้นะว่าทุกคนกำลังรอให้ผมพูดถึงเกมอะไร ถ้าจะพูดถึงเกม Open World ที่มีชีวิตชีวาเนี่ย Far Cry ไม่อะ Red Dead Redemption สอง ใช่ไหมล่ะ อีกหนึ่งวิธีในการให้ชีวิตกับเกมเปิดโลกกว้างคือ เอ็น พี ซี ไม่เพียงแต่คุณสามารถพูดคุยกับ เอ็น พี ซี ในเกมนี้ได้ทุกตัวเลย คุณยังสามารถเลือกที่จะพูดคุยกับพวกเขาในทางที่ดี
Take it easy. Do what you want. I don't care.
หรือจะเลือกไปดูถูกพวกเขาก็ยังได้
Keep your mouth shut, or you're dead, friend.
ไม่ว่าจะเป็นใครที่กำลังเดินทางผ่าน คุณก็สามารถขโมยยานพาหนะ หรือว่าม้าต้องการเงินไปซื้อรองเท้าบูทคู่ใหม่ เพียงแค่หยิบปืนออกมาขู่ คุณก็สามารถปล้น เอ็น พี ซี คนไหนก็ได้ตามใจชอบเลย
Shit! Hey, put the gun.
Getting robbed, mister. Give me everything you got.
No!
นี่สิโลกของเกมที่มีชีวิตชีวา หรือการเขียนตัวละครที่สุดยอดมาก เพื่อนของเราแต่ละคนที่แคมป์เนี่ยมีบทบาทที่ดีมาก แต่ละคนมีนิสัยมีบุคลิกที่โดดเด่นเป็นของตัวเอง ยิ่งเล่นไปก็ทำให้ผมรู้สึกว่าพวกเขาเหมือนกับคนคนหนึ่งเหมือนกับเพื่อนเหมือนกับครอบครัว ไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ตัวละครที่เรียกว่า เอ็น พี ซี ในวิดีโอเกมก็นี่แหละ Red Dead Redemption สอง ยังไงก็ตามเวลาที่ผู้สร้างเกมเลือกที่จะให้เกมเขาเป็นเกม Open World เนี่ยแปลว่าเขาต้องยอมที่จะเสียสละอะไรไปบ้างอยู่แล้ว อย่างปัญหาของการเล่าเรื่องที่ท้าทายสุดๆ ใน Fallout สี่ พอเริ่มเกมมาลูกของผมก็ถูกลักพาตัวไป เป้าหมายหลักเลยของเกมนี้ก็คือตามหาลูกนั่นเอง แต่เพราะเกมนี้เป็นเกม Open World ที่เต็มไปด้วยกิจกรรมอย่างอื่น แล้วก็ Side Quest อีกมาก Fallout สี่ ก็เลยชวนผมไปทำอย่างอื่นอยู่เสมอ แทนที่จะไปตั้งใจตามหาลูกเป็นหลัก แต่ผมก็ไม่รีบเลยไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่า คือผมรู้สึกได้เลยว่าผู้สร้างเกมไม่ได้อยากให้ผมไปรีบตามหาลูกหรืออะไร ก็นั่นแหละความท้าทายของการเล่าเรื่องในเกมเปิดโลกกว้างหรืออีกข้อเสียหนึ่งคือการใช้คอนเทนต์ซ้ำๆก็เพราะว่าโลกมันใหญ่เกมมันกว้างมาก การที่ผู้สร้างเกมจะเอาอะไรมารีไซเคิลก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสียที่จะมากับเกม Open World อยู่แล้ว แม้แต่เกม Elden Ring ที่เต็มไปด้วยคอนเทนต์เยอะแยะไปหมดเลย แต่ก็จะต้องมีการเอาบอสตัวเดิมมาให้สู้แล้วสู้อีกบ้าง มาสู้กับบอสตัวนี้กัน นี่ไงบอสตัวนี้อีกสักทีแล้วกัน ยังไม่ซ้ำซากขนาดนั้นใช่ไหมอ่ะงั้นขออีกสักทีนึงแล้วกัน แต่คราวนี้มีเพื่อนของเขาอยู่ด้วย แค่นั้นแหละ ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่จะมาคู่กับเกม Open World แล้วกัน แต่ยังไงก็ตามไม่มีเกมไหนที่ Perfect อยู่แล้วนะ สิ่งพวกนี้แหละคือปัญหาในเกม Open World ที่หลายเกมมักจะมี และวิธีแก้ที่ผมคิดว่าน่าสนใจดีที่ผู้พัฒนาเกมได้ใช้กัน ขอขอบคุณ member ของช่องกันด้วยนะครับ คุณแดนเดไลออน คุณกระดาษชำระคานแล้วก็คุณ Off Apps ส่วนผมเอง BLUDRANO โอเควิดีโอจบแล้วผมไปเล่น Metaphor ได้แล้วสินะ ทุกคนรู้กันดีนะว่าช่องนี้ชอบ Persona ขนาดไหน เกมใหม่ของพวกเขาก็มาจนได้แล้วผมรอมานานเหลือเกินเดี๋ยวจะไปรีบเล่นก่อนเลย